ถ้าเราเหนื่อยล้า
โยโลสวัสดีครับ พบกับรายการTham TV นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ก็จะมาทำคลิปพาชม mod ครับผม mod หนึ่งในผมก็ได้เคยทำไว้นานมากๆ แต่ผมเปิดช่องเลยแล้วผมนะครับ ที่ตอนนี้เราก็ได้กลับมาพูดถึงมันอีกครั้งหนึ่งครับผมหลังจากที่ไม่ได้ทำอัปเดตอีกข่าวสารของมันไปซะนานเลยนะครับผมเกือบปีเลยนะฮะปีกว่าแล้วถึงเกือบ2ปีเลยครับผมนะฮะอ่ะ แล้ว mod นี้ครับผมมันมีชื่อว่า mod Aether หรือ mod สวรรค์นั่นเองครับผมนะฮะ
โอ้ my lord เมื่อกี้มีใครพูดถึงสวรรค์อยู่หรือเปล่าเอ่ย
ก็ใช่นะ แล้วมาทำอะไรที่นี่เนี่ยพุชชี่ฮะ
พอดีฉันมาตามหาแวมไพร์ที่ชื่อว่าดีโอนะเห็นหมอนานชอบพูดถึงสวรรค์อยู่บ่อยๆแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนแล้ว
รู้สึกว่าได้ยินข่าวว่าหมอนั่นมาอยู่ที่อียิปต์มานะ ลองไปหาที่นั่นดูสิ
ขอบคุณข้อมูลที่เป็นประโยชน์ของนายมากนะ ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันคงต้องไปตามหาดีโอต่อละ ยังไงก็ขอให้พระเจ้าคุ้มครองนายละกันนะ
เจ้า mod นี้เนี่ยคือผมอ่ะได้ทำไว้ตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ แล้วก็มีคนมาช่วยทำด้วยครับผมนะฮะก็ผมจะให้ดูว่าผมนะครับว่ามีใครทำบ้างตอนนี้ครับผมนะครับไปที่ My Mod เนาะอันนี้ก็ Aether PE ครับผม Finally Port to Horizon ครับผมนะครับซึ่งปัจจุบัน mod นี้ก็ได้ทำการถูก port ลง Horizon แล้วแต่ว่า ยังเป็น beta อยู่เพราะว่าหลายอย่างมันยังทำงานไม่สมบูรณ์ครับผมนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเราทำอะไรไว้บ้างแล้วกันนะฮะแล้วก็ดูด้วยว่าทำไมผมยังไม่แจกนะฮะโอเคเนาะ อันนี้ดูตรงเครดิตคนสร้างสักหน่อยครับผมนะครับก็จะตอนนี้มีอยู่ 3 ชื่อก็จะมีด้านทูครับผมนะฮะก็คือ คนที่เขียนโค้ดหลักเลยผมในตอนนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาครับผม Ichizrowan ครับผมคนนี้นะฮะคือ1ใน 2 คนที่สร้างแอป Horizon ขึ้นมาเลยครับผมนะฮะแล้วก็ท้ายก็ Tham Banl ก็ผมนี่แหละครับผมนะเฟซผมนะฮะ เขาเรียกผม Tham Banl เพราะว่าใน VK ผมใช้ชื่อ Tham Banl เหมือนกันนะฮะ โอเคเนาะตอนนี้จริงๆคือมันยังไม่มีให้โหลดนะคือ ถ้ามีอันเก่าไม่แน่ใจเปิด Horizon ได้ไหมแต่เปิด Inner Core ได้อยู่นะครับโอเคทีนี้เราก็จะไป ลอง เปิดให้ดูว่ามีอะไรข้างในกันบ้างครับผมนะฮะโอเคเราก็กด play ไปครับผมอันนี้ผมใช้Inner Core ตัว build ล่าสุดเลยครับผมนะครับนี่เป็น build ที่ 18ครับผมนะ 2.0 build 18ครับผมนะฮะ อันนี้รอให้มัน test ขึ้นมาครับผมนะฮะรอตัว โอเคนี้ก็เข้ามาหน้าโหลดตัวเกมเนาะแล้วทีนี้มันก็ตัดมาหน้าแบบหน้าโหลด Inner Core แบบเก่าเลยครับผมของเวอร์ชันใหม่จะมีหน้าแบบนี้ขึ้นมาด้วยครับผมนะฮะจะได้มาทำงานเสถียรขึ้นนะผมนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะจริงมันก็มี error อันนี้ error จากAether นี่แหละครับผมนะครับมันมีบางอย่างที่มันผิดปกตินิดหน่อยครับผมแต่ว่ามันก็ยังไม่ทำอะไรมากนักครับผมนะฮะโอเคเนาะทีนี้เราก็จะกด play ครับผมนี่นะฮะอันนี้ผมก็ได้เตรียมโลกเอาไว้เนาะ ซึ่งผมว่าผมจะสำรองไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อไม่ผิดพลาดครับผมจะ copy โลกนี้แล้วกันนะฮะการอะไรผิดพลาดครับผมนะฮะแล้วก็เข้า copy ครับผมนะฮะ โอเครับครอบไปหนึ่ง โอเคนี่แล้วเข้ามายังโลกของเราแล้วผมนะครับคุณจะเห็นว่าตอนนี้มีประตู Aether Portal อยู่ข้างหลังคุณด้วยครับผมนะครับนี่เดี๋ยวผมจะพามาดูทีหลังเนาะแต่ทีนี้ ผมจะพูดถึงในฟีเจอร์ใหม่ที่เราได้ทำกันมาก่อนหลังจากที่ผมได้อัพคลิปไปเมื่อเกือบ2ปีก่อนนะฮะโอเคเนาะ โดยฟีเจอร์ใหม่ที่ผมอยากให้มาดูอันแรกเลยก็คือในส่วนของตัวพวกอาวุธใหม่ครับผมนะครับนี่นะฮะ ในนี้ครับผมทีเนี้ยมันก็จะมีส่วนของตัวพวก crossbow ครับผมนะฮะเข้าไหมครับเวอร์ชันจริงเวอร์ชันปกติมันก็มี crossbow อันนี้ก็มี crossbow ของ Aether เหมือนกันครับผมนะฮะอันนี้ก็มี แล้วก็จะมี crossbow ประเภทcrossbow แบบ Skyroot crossbow ไม้ของ Aether ต่อมา crossbow หิน Aether ออกมา crossbow และ Arcanium crossbow และ Zanite ครับผม crossbow และ Gravitite แล้วก็ crossbow แวมไพร์ครับผมนะซึ่งเขาก็ต้องใช้แต่ว่าซึ่ง crossbow เนี่ยมันต้องมีกระสุนครับผมถึงจะยิงได้นะครับแล้วก็ crossbow แต่ละอันเนี่ยมันใช้กระสุนตามระดับของมันอย่างเช่นแล้วผมมี crossbow Skyroot เนี่ยผมจะเป็นต้องใช้กระสุน Skyroot ในการยิงครับผมนะฮะโอเคครับผมนี่ผมเอากระสุน Skyroot ออกมาผมเดี๋ยวเอากระสุน Holy Stone ออกมาด้วยนะฮะเดี๋ยวจะทดสอบไปดูครับผม คือตอนนี้ผมมีกระสุน Skyroot ผมกดค้างปุ๊บผมก็จะ ยิงธนูไปได้ผมนี่เห็นไหมฮะธนูก็จะลดลงจะมีไอคอนอยู่ครับผมนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมทำการ เก็บเจ้าตัวกระสุนSkyroot ไปครับผมนะฮะแล้วผมมีแค่ตัวกระสุนของ Holy Stone นะฮะผมจะลองยิงว่ายิงได้ไหมคุณผู้ชมฮะ ปรากฏว่าผมกดค้างแล้วมันยิงไม่ได้ผมง่ายๆคือกระสุนต้องใช้ตรงกับตัวชนิดของธนูนะฮะผมใช้ Holy Stone Bow บ้างครับผมนะฮะ Holy Stone Bow ก็จะยิงออกครับผมเพราะว่ากระสุนมันถูกชนิดไงนะฮะนี่อื่นก็จะยิงไม่ได้ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช้กระสุนของมันนะฮะก็มีกระสุนของมันนะครับนี่นะฮะก็มีอะไรเนี่ย อันนี้มี Holy Stone เนาะ Holy Stone อันนี้ Arcanium อันนี้ Zanite นะฮะอันนี้กระสุนของ Gravitite แล้วก็กระสุนของอันนี้เป็นกระสุนของตัวVampire Bow ผมนะฮะอันนี้เขาต้องชื่อว่า Vampire Bow นะฮะเพราะมันใช้กับตัว Crossbow Vampire เนาะนะครับนี่นะฮะ แต่ปัญหาตอนนี้คือมันยังทำ damage ม็อบไม่ได้นะฮะเดี๋ยวดูว่าผมมันเกิดพอดีเลยให้ดูว่าผมนะครับ ได้จะเทรดโว้ย โอเคครับผมเนี่ยมันทำ damage อะไรไม่ได้นะตอนนี้ครับผมเพราะว่ามันเพิ่ง port ลง Horizon ไงนะฮะก็ต้อง รออันต่อไปครับผมนะครับเพราะงี้ถึงยังไม่แจกในตอนนี้ไงนะฮะโอเคเนาะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว crossbow นะครับเดี๋ยวเก็บไปครับผมปึ๊บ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  ปึ๊บ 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 นี่นะฮะอ่ะต่อมานอกจากมี crossbow แล้วผมก็จะมีส่วนของตัวอาวุธยิงของ Aether แบบประเภทคลาสสิกเลยก็คือเป็นตัวของ dart ครับผมนะหรือที่ยิงกระสุนแบบลูกกระสุนนั่นแหละครับผมนี่ก็จะมีแบบไอเนี้ย golden คือปกติต่อมาก็อันนี้ก็เป็น poisonous มีพิษแล้วก็ต่อมานี้เป็นenchant คือเพิ่ม damage แล้วก็อันนี้ Infinite คือติดไฟครับผมนะครับซึ่งมันก็ต้องใช้กระสุนของมันเหมือนกันครับผมนะครับนี่มีกระสุนโกเป็นกระสุนธรรมดาต่อมานี่ก็เป็นกระสุน พิษอันนี้กระสุนอัปเกรด damage แล้วก็กระสุนติดไฟครับผมนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานก็คือกดค้างที่หน้าจอเหมือนกันเหมือนยิงธนูครับผมนะครับ ก็จะเป็นการยิงกระสุนออกมาเหมือนกันครับผมนะครับนี่เห็นไหมฮะ ซึ่งมันก็ยิงตามกระสุนที่เราถืออยู่นะผมถือ poison ปุ๊บ poison icon เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะฮะอันนี้ก็ enchant ก็จะต้องยิงชุดของ enchant แล้วก็ Phoenix ก็ยิงธนูของ Phoenix ครับผมเป็นลูกกระสุนของ Phoenix นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ยังทำอะไรม็อบไม่ได้เหมือนกันครับผมก็เป็นแค่ให้มาลองใช้ก่อนครับผมคือทำเป็นเหมือนกัน API เนาะก็ให้ลองยิงดูได้เนาะนะครับ แต่มันก็ต้องใช้กระสุนของมันเหมือนกับตัวcrossbow เหมือนกันครับผมนะฮะโอเคเก็บไปเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ต้องกดค้างนี่หว่าลืมโอเคกดค้างเก็บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับผมต่อมานะจะให้ดูครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวพวกบล็อกตกแต่งใหม่ๆครับผมนะครับคือคุณดันนี่เขาชอบบล็อกตกแต่งเขาเลยเพิ่มมาเยอะมากบล็อกตกแต่งของ Aether นี่แหละก็จะมีพวกหินลายใหม่ๆครับผมนะครับนี่นะฮะแล้วก็มี wood ลายใหม่ๆด้วยครับผมนะครับแล้วก็มีice stone ลายใหม่ๆด้วยครับผมนะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ผมไปรับของที่วัสดุมาผมมีของมาส่งที่บ้านนะฮะโอเคเนาะทีนี้ผมพูดถึงเจ้าตัวบล็อกตกแต่งเนาะทีนี้ มันก็มีในส่วนของตัว slab เพิ่มเข้ามาด้วยก็ทำก็เพิ่ม slab เข้ามาผมจะมี slab ไม้สามประเภทเนาะมี sky root อันนี้มี Bright Willow อันนี้ frost pine เนาะแล้วก็มีพวกหินลายต่างๆครับผมนะครับนี่นะฮะแล้วก็มีของตัว ice stone นะผมนะครับแล้วก็มีของไม้แบบ plank อีกที่เพิ่มเหมือนกันครับผมซึ่ง เจ้า slab เนี่ยมันจะมีการทำงานพิเศษนิดนึงครับผมเดี๋ยวผมหยิบ slab ใน Creative Inventory ให้ดูนะฮะ slab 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 โอเคครับผมนี่ slab ออกมาครับผมนะฮะปุ๊บ แล้วคุณวาง slab บนพื้นปกติดิมันก็เป็น slab ธรรมดาเนาะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณวาง slab อีกอันบนมันครับผม ปุ๊บมันจะกลายเป็น full block นะฮะเหมือน slab ปกติเลยครับผมปุ๊บนี่นะฮะแต่คุณไม่สามารถที่จะวาง slab แบบครึ่งบนได้ครับผมนะฮะเป็นที่น่าเสียดายครับคือวางได้เฉพาะ ล่างๆแล้วเติมขึ้นมาแบบเนี้ยอันเนี้ยได้ครับผมนะฮะแต่ว่าไม่สามารถที่จะวาง ครึ่งบนได้ครับผมโอเคเนาะน่าเสียดายนิดนึงนะฮะ โอเคครับผมดีก็เป็นสองตัว slab นะฮะ แล้วก็ทีนี้ผมอันสุดท้ายวันนี้นี่ผมภาคภูมิใจหนึ่งกับสุดท้ายนะเพราะว่าผมเองก็เป็นคนทำไอ้ตัวนี้ขึ้นมาเลยครับผมก็คือสองตัว ไอ้นี่ครับผมไอ้นี่คือ Altar ผมนะครับซึ่งเจ้าเนี่ย มันก็จะดูหน้าตาแปลกๆหนึ่งแต่คุณไปวางไปเนี่ยปุ๊บ นี่ครับผมมันมีโมเดลอย่างเฟี้ยวเลยครับผมก็คือผมทำการ port โมเดลเนี่ยมาจากตัวใน PC จริงไม่ได้ port คือสร้างมาใหม่เลยแหละครับผมนะสร้างตาม texture ที่เขามีเนี่ยครับผมนะออกมาเป็นตัวนี้ครับผมบอกเลยว่าอย่างเฟี้ยวนะฮะบอกเลยโคตรชอบเลยเนี่ยอย่างสวยอ่ะใครทำเนี่ยโอ้โหอย่างเจ๋งเลยกูเองนี่หว่าอวยตัวเองแป๊บหนึ่งนะฮะเป็นไงเจ๋งปะล่ะ อย่างเจ๋งอ่ะคุณผู้ชมฮะโมเดลนี้อย่างเฟี้ยวแต่ว่าตอนเนี้ยไม่ทำอะไรไม่ได้ผมมีแค่โมเดลแล้วก็ craft ได้นะตัวเนี้ยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มาแจกนะก็เลยยังไม่ได้บอกวิธี craft แล้วกันนะโอเคเนาะ นี่ทุบไปก็ปุ๊บนี่นะฮะนี่ก็เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมากสำหรับตัว Altar โมเดลมาสุดยอดมากโอ้คนทำนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะฮะเจ้าของช่องเองครับผม โอเคทีนี้ครับผมก่อนที่ผมจะเข้าประตู Aether ผมขอพาทุกคนมาดู กระเป๋า Creative Inventory นิดนึงนะฮะก็คือตอนนี้ครับผมได้ทำการ ทำเป็นเหมือนเป็นกรุ๊ปด้วยครับผมนะครับนี่นะครับอย่างเช่นในส่วนของตัวแร่เนี่ยผมก็ทำการเอามารวมกันแบบนี้ครับผมนะฮะก็จะบอก Aether Ore ก็จะรวมเป็นแร่ต่างๆนะผมว่ามีแร่อะไรบ้างนะจะได้ไม่รก หน้า Creative Inventory มากเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันไม่ได้จัดหมวดหมู่ให้ได้ไงนะฮะส่วนของตัว Horizon เนี่ยนะฮะแล้วก็มีพวก นอกจากจะบอกเราก็จะมีส่วนของตัวพวก ใบไม้ครับผมนี่ก็จะเป็นหมวดหมู่ไว้แล้วก็มี ต้นไม้ครับผมนะครับนี่นะฮะอันนี้ก็มีพวกอุปกรณ์ด้วยมีพวกดาบต่างๆเนี่ยครับผมก็ใส่รวมกันนะผมนี่ shovel นะครับ pickaxe axe ครับผมนี่ crossbow ก็ใส่รวมไว้ครับผมแล้วก็ลูกกระสุนครับผมนี่นะฮะแล้วก็พวกชุดเกราะเองก็เหมือนกันนี่มีชุดเกราะใหม่ด้วยชุดเกราะของตัว ทีกอครับผมนะครับนี่นะฮะนี่หมวกใหม่ครับผมนะฮะแล้วก็ลองใหม่แล้วก็มีเสื้อครับผมนะครับนี่ก็ใส่ไว้เหมือนกันนะเสื้อแล้วก็ กางเกงครับผมปุ๊บแล้วก็รองเท้าจะได้ลองใส่ดูด้วยครับผมนี่นะฮะชุดไหมเฟียวไหมเท่ดีนะผมว่าก็เท่ดีครับผมชุดทีกอเนี่ยครับผมนะฮะโอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นพวก Creative Inventory ที่ผมได้ทำการ ปรับปรุงไว้ครับผมนะครับนี่นะฮะโอเคเนาะทีนี้เราก็จะพูดถึงส่วนของตัวประตูนี้สักทีหนึ่งนะฮะหลังจากที่พักอ้อมมาสักนานครับผมนะฮะประตูนี้เนี่ยผมสร้างขึ้นมาแต่ว่าตอนเนี้ย ผมเดินเข้าไปตอนนี้คือประตูเนี้ยยังใช้งานไม่ได้ครับผมอ้าวพี่แล้วพี่จะไปอีกโลกหนึ่งยังไงครับผมซึ่งวิธีการไปอีกโลกหนึ่งนะฮะ มันมี item ชิ้นหนึ่งครับผมที่จะพาเราไปอีกโลกได้ครับผมนะฮะก็คือในส่วนของตัวนี้ครับผม Aether Portal Active ครับผมนะครับนี่นะฮะก็ให้เราถืออันนี้แหละแล้วแตะไปที่พื้นครับผมนะฮะ ปึ๊บ เจ้านี้ก็จะพาเราไปยังโลกใหม่ก็จะมีหน้า generate world ใหม่ครับผมนะฮะก็เป็นการสร้างโลกใหม่นั่นเองครับผมแล้วทำการรอครับผมนะฮะซึ่งอันนี้จะรอนานนิดนึงนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะฮะดูผมจะล่วงเนื่องจากว่าตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยมันไม่มีพื้นเลยครับผมนะครับนี่ ซึ่งถ้าเกิดคุณบินขึ้นมาคุณจะเห็นว่านี่ครับผมตอนนี้ก็มีเกาะลอยฟ้าแล้วผมเป็นเกาะ Aether เลยครับผมนะครับซึ่งพื้นของมันก็ทำมาจาก ตัว Holy Stone เลยครับผม Holy Stone Holy Dirt นะฮะ Aether Dirt อะไรอย่างนี้ครับผมนะฮะนี่ก็มีเกาะแล้วผมแต่ว่า พวกหญ้าต่างๆเนี่ยพวกหญ้าพวกต้นไม้เนี่ยมันยังไม่ generate ขึ้นมาครับผมนะครับเพิ่ง port มาใหม่ก็เลยยัง ทำให้พวกหญ้า generate ไม่ได้เนาะอาจจะต้องปรับปรุงกันอีกสักพักหนึ่งครับผมนะฮะก็เลยยังไม่แจกไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันยังเป็น มีแค่พื้นที่โล่งๆเองครับผมนะครับนี่เป็นเกาะโล่งๆนะฮะ แล้วก็อีกอย่างที่ผมจะบอกคือถ้าเกิดว่าเราเอาประตูเนี้ยแตะที่พื้นอีกครั้งหนึ่งครับผมใน Aether นะฮะ ปึ๊บ แตะไป มันก็จะเป็นการสร้างประตู Aether อีกมาครับผมแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะ กลับไปยังโลกของเราได้ครับผมนะฮะเราต้องติดอยู่ที่นี่ถ้าเกิดมาที่นี่ในตอนนี้นะฮะเป็นที่น่าเศร้ามากๆคุณผู้ชมฮะก็นั่นถึงบอกว่า ยังไม่ได้แจกไงนะฮะเพราะว่าตอนนี้มันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับผมในโลกของ Aether ตอนนี้พอเราเป็นการ port มาใหม่ครับผมโอเคเนาะโอเคเป็นบ้างสำหรับคลิปนี้ครับผมนะฮะจริงๆคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าจริงแค่มาอัปเดตเฉยๆว่าตอนนี้ mod Aether เราไปถึงไหนแล้วผมโอเคเนาะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะชอบมากด subscribe ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย